เมื่อมาได้มาครั้งแรกหลานก็พาไปหาสัตวแพทย์ แล้วเขาก็ฉีดยามาให้ ฉีดยา อะไรฉีดยาแก้ปวดแก้ อักเสบพวกเนี้ยนะฆ่าเชื้อโรค แล้วก็ให้ยาซิลเวอร์นาโนมา แล้วก็ยาเม็ดสำหรับบดอีก สำหรับให้ให้อาหารกับ บดไปกับอาหาร ให้อาหารเขาก็แข็งแรงขึ้นโดยลำดับนะครับ ก็ไม่รู้ว่าโดนแมวกัดหรือว่าคนดักก็ไม่รู้ ขาขาหัก ปีกเสียก็คิดว่าพอแข็งแรงแล้วเราก็จะปล่อย นี่เป็นนกที่หลานเก็บมา เนื่องจากบาดเจ็บ ปีกขวา <coughs> ก็เป็นแผลโคนปีกแล้วก็ขาขาขวาก็หัก เดินไม่ได้ก็พยายามเอามาเลี้ยง นี่ประมาณสักสิบวันแล้ว พอแข็งแรงดีกว่านี้ก็ ก็คงจะปล่อยไป ไปสู่อิสระนะเราไม่กักไม่ขังเขาหรอกนะครับ คนที่ไป กักขังสัตว์เนี่ยไม่ดีเลย